เมื่อคืนมีพยาบาลกี่คนเหรอครับ เธอยิ้มแล้วตอบว่า เมื่อคืนนี้มีฉันคนเดียวที่เข้าเวรค่ะ แต่เมื่อคืนผมเจอสองคนเลยนะครับ ผมคุยด้วย อีกคนหน้าตาซีดๆ พูดนุ่มๆ เดินไปทางห้องเก็บของ พยาบาลคนนั้นชะงักไปเล็กน้อย แล้วพูดเบาๆว่า เธอหน้าซีด ผูกผมเรียบ ขาวๆเงียบๆใช่ไหมคะ ผมพยักหน้า เธอถอนหายใจแล้วเล่าให้ผมฟัง ที่นี่เคยมีพยาบาลชื่อว่าพี่มะลิ ทำงานช่วงเวรดึกเป็นประจำ เธอใจดีมาก รักคนไข้มาก ไม่เคยบ่นแม้จะเหนื่อยแค่ไหน เมื่อห้าปีก่อน วันหนึ่งเธอเข้าเวรดึกแล้วเกิดอุบัติเหตุในห้องเก็บของที่พื้นลื่น หัวกระแทกเสียชีวิตตอนตีสองค่ะ ตั้งแต่นั้นมาคนไข้บางคนที่พักชั้นสอง มักจะเห็นพยาบาลสองคนเดินเวรสวนกันตลอดคืน แต่ไม่มีใครเคยจับภาพเธอได้เลย ผมขนลุกทั้งตัว พยาบาลที่ผมเจอคงเป็นพี่มะลิ เธอยังคงทำหน้าที่แม้ไม่มีรายชื่อในเวรแล้ว บางความรักในหน้าที่อาจฝังลึกอยู่ในร่างกายไม่อยู่แล้ว และบางครั้งความห่วงใยที่จริงใจอาจไม่มีวันตาย เพราะมันยังคงเดินอยู่เงียบๆในราตรี